เรามาดูวิธีการวาดรูปของผมนะฮะ ก็ตามนี้เลย นี่ ก็วาดทรงประมาณนี้ ประมาณนี้ฮะ สำหรับการวาดเทคนิคง่ายๆสำหรับผมเพราะผมขี้เกียจวาดเยอะ นี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ผมก็ใช้เบอร์แล้วก็ปรับสีนิดหน่อย แล้วก็ทำให้น้องแก้มแดงขึ้น คือแบบเป็นรูปที่วาดง่ายสุดแล้วอะ มันจะเป็นฉบับนิดหน่อย แล้วก็นี่ผมเปลี่ยนฉากหลังให้เป็นโรงเรียน ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยากวาดรูป หรือว่าอยากให้ผมสอนหน่อย หรือว่าอยากให้ผมสอนลงสีก็ได้นะคะ มาบอกผมที่ใต้ลิงก์ได้เลย บาย